นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมนมัสการพระครูอาจารย์โซนในตั้งฟ้าตั้งดิน ตั้งสมุทรกระแสสินตั้งพระอินทร์ตั้งพระพรหม ตั้งพระยมตั้งพระกาฬ ตั้งเท้าจตุโลกบาดาล นะโมนมัสการ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เอกองค์ศาสดาครูของข้าโสในข้าทำพิธีการ เบิกโคนทวารบานประตูขุดคูขุดโบโลโถทางทางขุดห้วยบึงบางจะลงรูปพระฉลากนัง ฟังพีปลายตายองตั้งโตตะลุงทำโกดยกโบสถ์ศาลามณฑป อาจารย์ของข้าชื่ออุณรุตชัยเทนจากดึงสหัสวรรค์ ท่านปราบพรมน้ำพระพุทธมนต์แล้วเขียนยันแล้วท่านได้กล่าวว่าโอมนะโมพุทธัสกรรมจัดออกไป โอมนะโมธัมมัสกรรมจัดออกไปสัพพะอุบาทเสนียดจันไร ทั้ง108ประการอย่าเข้ามาใกล้ขึ้นชื่อวันอันตรายอย่าเข้ามาใกล้ข้าพเจ้านี้ ก็ให้คณะของข้าพเจ้านี้จงประสิทธิเถิด